คุณกำลังมองหาร้านจำหน่ายไอเทมและรับฟาร์ม map ต่างๆ อยู่หรือเปล่า วันนี้ผมขอแนะนำ Bew pakorn Shop มีทั้ง map Arise Crossover Anime Adventure และ Anime Vanguards อีกด้วยนะ แถมถ้าใครสนใจ Robux แท้เนี่ย ทางร้าน Bew pakorn Shop ก็มีอีก รวดเร็วส่งไวหากใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราอยู่กันใน map Anime Last Stand กันนะครับผมคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวละครเก่านะครับแต่มีการ evo ให้เก่งกว่าเดิมนะครับผมมันคือกิลกาเมสนั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับผมคือ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับพื้นหลังเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนออร่าอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวของเลขเนี่ยเห็นไหมตัวของเลขเวลเนี่ยมันก็จะเป็นแบบสีแบบลุ้งๆแบบแปลกๆกับหมู่กว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยคือด้วยความที่ ตอนเนี้ย ALS นะครับผม map นี้เนาะก็คือมี ระบบใหม่นะครับนั่นก็คือ Extreme Boost นะครับ Boost Extreme เนาะซึ่งวิธีการทำ Boost Extreme เนี่ยเอมันต้องไปที่ตรงไหนนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นตรงไหน ไม่ใช่ตรงนี้แฮะ เหมือนจะไปที่ raid นะ นี่ Extreme Boost มันต้องมาตรงนี้ครับที่กิลกาเมสเนี่ยมันจะอยู่ตรง raid นะครับเนี่ยมันจะอยู่ข้างกับบอสรัสนะครับเราต้องมาลงตรงนี้ครับ เราต้องมาหาในส่วนของเนี่ยไอชิ้นส่วนตรงเนี้ยเพื่อที่จะไปทำ Extreme Boost นะครับนี่เลยนะครับโอ้มันแล้วมันเหมือนมันต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเนาะส่วนตัวที่ Extreme Boost ได้ตอนนี้นะครับที่ทำได้เนาะก็จะมีแค่ สี่ ตัวนี้นะครับจะมีกรมีกิลมีอีกิตแล้วก็จะมีอีทาจินะครับนี่เลยนะครับก็สามารถไป boost กันได้นะครับ ซึ่งเหมือนกิลจะ boost มาแล้วเก่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้อมูลกันนะครับข้อมูลเนี่ยตัวนี้ก็เป็น ระดับ Ultimate เนาะกิลก็คืออะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือน damage เหมือนจะ buff มาด้วยมั้งเนี่ย triple S หมดเลยนะครับตีไฮบริดเนาะท่าแสงถ้วยแล้วก็ buff กิจนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ข้อมูลของกิลกาเมสเนาะนี่เลยนะครับ อ่ะทีนี้ วิธีการ Evo อ่ะคือก็อย่างที่ผมบอกเนาะของ Evo เนี่ยมันหาจาก Extreme Boost เนาะทีนี้พอได้ของ Evo มาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาที่กิลนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มันจะมีคำว่าเราต้องมากดตรงนี้ครับอัปเกรดครับแล้วมันจะมีคำว่าเหมือน Extreme Boost นะครับเราก็กด Extreme Boost ขึ้นไปนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นกิล ร่าง Extreme Boost นะครับ ประมาณนั้น หรือจะเรียกง่ายๆว่ากิล อี เอ็กซ์ ก็ได้นะ <laughs> กิลร่าง อี เอ็กซ์ นะครับผม อ่ะก็ ไอ ดี นี้นะครับผมเป็น ไอ ดี ของน้องนนท์นะครับเสี่ยนนท์นั่นเองนะครับขอบคุณน้องนนท์มากเลยนะครับ ที่ ส่งรหัสมาให้รีวิวนะครับผมโอ้โหลงทุนไปทำแล้วก็ส่งมาให้รีวิวเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ากันไปใน map นะครับผมว่ากิลตัวนี้โดน buff มาเนี่ย damage มันจะเวอร์ขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเออมีคน spoil มาว่า damage เป็น B เลยพี่ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปใน map กันเลยสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มเกมนี่ครับผมแล้วก็ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับผมวันนี้นี่ครับผมขอเสนอนะครับผม UgPhone นะครับผมแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยเพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับระบบคลาวด์นะครับมือถือเครื่องนึงเนี่ยสามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมถึงแม้จะปิดโทรศัพท์นะครับผมปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วก็ตามนะครับผมแต่ตัวของ UgPhone เนี่ยก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เนี่ยผมกลัวแบตเสื่อมเนี่ยผมแล้วก็ไม่อยากเปลืองค่าเน็ตเนี่ยผม UgPhone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากเลยนะครับผมเนาะราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทนะครับผมเนี่ยส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมซึ่งราคาเนี่ยครับผมแพงกว่าแพ็คปกติเนี่ยแค่หนึ่งเท่าเองนะครับผมแต่สเปคเนี่ยจะมีสเปคที่ต่างจากปกติเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับผมเนาะก็ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยผมจะแพงนิดเดียวนะครับแต่ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่าสะดวกกว่าแน่นอนนะครับผมเนาะใครสนใจเนี่ยดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยครับสามารถโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมมาก็ผมเราก็เข้ามาใน map กันแล้วนะครับผมค่าวางของกิลกาเมสนะครับเอ้ยตอนแรกมันค่าวางแปดร้อยใช่ไหมมันเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน นะครับเออมาเรามาดูการโจมตีกันดีกว่าเราจะมาดู damage กันด้วยนะครับอ่าเรามาดูการโจมตีกันดีกว่าเหมือนเดิมปะเฮ้ยเปลี่ยนเหรอเหมือนเอฟเฟกต์จะเปลี่ยนด้วยปะหรือว่าเหมือนเดิมอันนี้ผมจำไม่ได้นะเพราะว่าเรารีวิวกันนานมากนะครับก็เอฟเฟกต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับเป็น Circle เอ โอ อี เนาะนี่นะครับวางปุ๊บตีไฮบริดปั๊บนะครับ buff กิจถ้วยแล้วก็แสงนะครับธาตุแสงเนาะอ่าเรามาดู passive ครับไม่มี passive ฮะเดี๋ยวปกติกิวมี passive ไม่ใช่เหรอวะโอ้แปลกๆว่ะอ่ะเรามาดู damage กันนะครับ damage สองล้านสี่นะครับวงการโจมตีสี่สิบเจ็ดแล้วก็ cooldown สามวินะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันสองร้อย นะครับ damage หกล้านเนี่ยครับอัพเอ่อระยะเนี่ยสี่สิบเจ็ดนะครับ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สี่พันเจ็ดร้อย ครับ damage สิบสี่ล้านนะครับวงการโจมตีเนี่ย สี่สิบแปดจุดเก้า แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน แปดพัน ครับ damage ยี่สิบสองล้านนะครับวงการโจมตี สี่สิบแปดจุดเก้า cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน แปดหมื่น ครับแล้วก็เปลี่ยน skill เป็น Heavenly Change นะครับผมนี่ก็ยังเป็น Circle E เนาะอ่ะอ๋อน่าจะเอฟเฟกต์เดิมนะผมจำโซ่เอ่อท่าโซ่นี้ได้นะครับ damage เนี่ยห้าสิบเจ็ดล้านนะครับวงการโจมตี ห้าสิบสี่จุดหก cooldown เพิ่มขึ้นนะเป็น สี่จุดเก้า นะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สามหมื่นสองพัน ครับ damage แปดสิบล้านนะครับวงการโจมตี ห้าสิบแปดจุดสี่ cooldown เท่าเดิมครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าหมื่น ครับ damage หนึ่งร้อยสองล้านนะครับวงการโจมตี หกสิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัพขั้นต่อไปใช้เงิน แปดหมื่นห้าพัน ครับแล้วก็เปลี่ยน skill ด้วยเป็น Heavenly Change นะครับโอ้เราต้องไอ้นี่เนาะคูณหนึ่ง damage เป็นสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านนะครับวงการโจมตี หกสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับเป็น แปดจุดสอง วินะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินแสนสองนะครับ damage ร้อยเอ่อสองร้อยแปดสิบเก้าล้านนะครับวงการโจมตี เจ็ดสิบสามจุดสี่ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงินแสนห้าครับ damage สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะครับวงการโจมตี เจ็ดสิบสองจุดสอง แล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สองแสนสอง ครับ โอ้โห damage สองสามร้อยห้าสิบสามล้านครับ วงการโจมตีเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิมครับ โอ้มี skill กดเพิ่มมาด้วยนะครับ ก็ skill กดนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีท่าให้กดนะครับสามอย่างนะครับผมนั่นก็คือจะมี Heavenly Chain นะครับ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย Heavenly Gate นะครับ แล้วก็ Rapture นะครับเนาะสามารถเลือกได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอ๋อ Global สามร้อยโอ้โห มาอัพขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าแสนครับ damage เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็เท่านี้เลยครับ เป็น damage สูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า ล้านนะครับ แล้วก็วงการโจมตีเนี่ย แปดสิบสองจุดเก้า นะครับ cooldown เนี่ย เท่าเดิมเลยนะครับ ทีนี้ passive เขาไม่มีนะ แต่จะมีในส่วนของ skill กดเพิ่มมานะครับ นั่นก็คือ Enchant Heavenly Sword นะครับ ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วทำไมไม่เห็นมีบอกข้อมูลอะไรเลย อย่าบอกนะ ว่ามันโกงอ่ะ จริงเหรอ damage เท่าไหร่อ่ะ ไม่มีบอกเลยอ่ะ เห็นเขาบอกว่า skill กดของกิลกาเมสนี่โกงมากเลยนะ แต่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ อ่ะ เราลองกดอันนี้ก่อนนะครับ Enchant Heavenly Sword นะครับ ปั๊มทำอะไรได้ อ๋อ เนี่ยเหรอ โอ้มันจะระเบิดอย่างนี้นะครับผม skill กด แต่ไม่รู้ damage เท่าไหร่นะครับ skill กดทำ damage หนึ่งร้อย B ผมลองแล้วแต่ไม่รู้อะไรนอกเหนือจากนั้นไหมอ๋อโอเคทำ damage หนึ่งร้อย B นะครับ อันนี้คือคน อันนี้คือเจ้าของ ไอ ดี ไปลองมาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดู skill กดกันนะครับ skill กดนะครับ Secret Treasure นะครับอ๋อเรามาเริ่มจากอันแรกเลยแล้วกันนะครับ Heavenly Chain นะครับปุ๊บ อ้าว อ้าว damage ลดลง แต่ cooldown โอ้โห cooldown หนึ่งจุดหกอ่ะมี passive เพิ่มไหมอ่ะ passive นะครับ Heavenly Chain Mode เนี้ยผมทำ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับบอสนะครับ แล้วก็มี Critical Damage เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมโห แล้วก็ base damage นะครับ set to สองสองล้านเหรอ แล้วก็ cooldown เนี่ยสาม base อ๋อ ก็คือเหมือนเป็น base ตอนวางเริ่มต้นนะครับเนาะแล้วก็เพิ่ม AOE size นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ไม่ได้เพิ่มดิ โดนลด AOE size นะครับ คือเหมือนประมาณว่าเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ดี พี เอส เร็วขึ้นอะไรประมาณนั้นป่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่า damage มันเท่ากับเมื่อกี้หรือเปล่านะ แต่เหมือนจะดีกว่านะ เท่าที่คิดนะครับพอคิดดูว่าทำ damage สามร้อยล้านเนี่ย แต่ตี แปด วิเนาะ ถ้าเทียบกับทำ damage ร้อยสามสิบห้า ล้าน แต่ทำ damage เนี่ย หนึ่งจุดหก วินะ ก็ถือว่า ดี พี เอส ดีกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่า โอ้ AOE ลดลงนะครับ โอเค มาครับผมเราก็มาถึงจุดที่ไอในส่วนของ skill กดมันกดได้แล้วเนาะ มาเราจะกดอันต่อไปครับ Rapture นะครับโอ้นี่มันอะไรวะนะวงบ้าอะไรวะ โอ้พระเจ้าวงอะไรเนี่ย บอสแกทำอะไรกับกิลกาเมสเรามาดู damage กันนะครับ damage หนึ่งจุดหนึ่งสาม B แล้วก็ cooldown นะครับสิบสามวิ โอ้ เวอร์อยู่นะ เอาเวอร์อยู่เวอร์อยู่แล้วแบบวงวงมันเบลอเลยอะดูดิ ยิ่งกว่า Full AOE อีกอะ เผลอๆวงมันใหญ่กว่าที่มันมีอีกมั้งเนี่ย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แล้วขายไม่ได้ด้วยนะ อ่ะเรามาดู passive กันครับ Rapture Mode เนี่ยครับจะทำ damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่กับตัวที่เป็นอ่า special type นะครับไอตัวไอตัว creep ที่เป็นพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอพวกแบบเอฟเฟกต่างๆนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็เซตเนาะคือคือ damage พื้นฐานเนี่ยก็เซตให้มันเป็น damage แรงขึ้นนะครับ แต่ว่า cooldown เนี่ยเยอะจัดเลยนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยก็ก็เยอะพอควรเนาะส่วน AOE เนี่ยก็ปรับให้เป็น double size นะครับ โอ้โห double size พี่ได้ขนาดนี้เลยวะ <laughs> double size พี่โหดขนาดนี้เลยวะ อุ้ย เอาเรื่องจัด อ่ะ ทีนี้เราไปอันต่อไปครับ อ่ะ เดี๋ยวเราผมจะกดคูณสามแล้วเราไปรอดูอันต่อไปกันครับ โอเค มาครับผมก็ตอนนี้เรากด skill ได้แล้วนะครับ ตัวของ skill ของกิลนะครับ มา อันที่สามครับ Heavenly Gate นะครับ ปุ๊บ หึ ยังไงวะเนี่ย อ่ะ damage เนี่ยครับร้อยเก้าสิบล้านนะครับ วงเอ่อระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงนะครับ เหลือ สามจุดสองแปด นะครับ อ่ะ เรามาดู passive กันนะครับ จะเพิ่ม damage critical นะครับ โอ้ อัตรา critical chance นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ฮะ base damage นะครับ อืมแล้วก็สปา โอเค ก็เหมือนประมาณว่าเซตให้เป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็เซตตัว cooldown เท่านี้ แล้วก็เซตระยะเนี่ยเท่านี้นะครับ สี่สิบ เนาะ แล้วพออัปเกรดสูงสุดระยะอะไรทุกอย่างมันก็จะเท่านี้นะครับ คือเหมือนประมาณว่าตอนนี้เขาบอกว่าเพิ่ม base พื้นฐานของ Critical Chance นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายความว่าตอนนี้ Critical Chance เนี่ยต้องเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ มันเป็น มันยังเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยอะ อันนี้ไม่รู้บั๊กหรือเปล่านะครับ เนาะ ก็อ่ะพูดสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ สามโหมดนะครับ โหมดแรกนะครับ Heavenly Change เนี่ยก็จะเป็นในการทำ ดี พี เอส เร็วขึ้นนะครับ damage น้อยก็จริงนะครับ แต่ตีโคตรเร็วนะครับ เน้น ดี พี เอส เวอร์ๆนะครับ แต่แล้วก็แต่ว่าแลกมากับการที่เขาเรียกว่าอะไรนะ Circle เอ โอ อี เนี่ยเล็กลงครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนอันต่อมานะครับผมในส่วนของ Rapture นะครับ Rapture เนี่ยก็คือจะทำให้ damage เนี่ยแรงขึ้นโคตรๆนะครับ ระยะลดลงแต่ในส่วนของ cooldown เนี่ยเยอะจัดเลยนะครับ ก็ สิบสาม วิอ่ะ แต่ก็แลกกับ วง เอ โอ อี ที่โคตรจะใหญ่นะครับ <laughs> ใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็น double เอ โอ อี เนาะ มันเทียบกับ Full เอ โอ อี ได้เลยอ่ะ นึกว่า Full เอ โอ อี อ่ะ ส่วนอันสุดท้ายครับ เอ่อ Heavenly Gate นะครับ Heavenly Gate เนี่ยเป็นสายคีนะครับเนาะ ก็เน้นสายคีแล้วกัน ก็แล้วแต่การใช้งานแล้วกันเนาะ ถ้าอยากได้ damage เวอร์ๆก็ไปที่ Rapture ได้เลย ส่วนใครอยากได้ ดี พี เอส ดีๆ ก็ Heavenly Chain นะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือกิลกาเมสที่เป็น ปรับมาใหม่นะครับ โอ้ ก็ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ แล้วค่าอัพเขาเท่าไหร่วะเนี่ยจำไม่ได้ด้วย ค่าอัพเขาเท่าไหร่วะ ลืมเลยเนี่ย เหมือนค่าอัพจะถูกลงปะปกติค่าอัพร่างแรกก่อนที่จะเป็น ไอ อี เอ็กซ์ Boost อะแพงกว่านี้อีกนะ โอ้ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถไปใช้กันได้เนาะก็ยังมี skill กดที่แรงอยู่นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของกิลกาเมสนะครับที่โดน buff มาใหม่เนาะก็ไม่เชิง buff มาใหม่หรอกก็คือเป็นการ evo ขึ้นไปเป็นการเหมือนแบบ limit break นะครับเหมือนเกมไหนไม่รู้ เนี่ยครับประมาณนั้นเนาะก็ก่อนจากกันไปก็ผมฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม หรือถ้าเพื่อนๆนะครับอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกหรือสามารถ donate ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันครับผม